จอห์น
Thank you.
บอกตามตรงนะแซม โรสก็ยังงงๆว่าแซมจะหาทางช่วยอีกทางหนึ่งยังไง
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกโรส ผมก็แค่จะตามหาสัญญาณโทรศัพท์ ที่เป็นจุดสุดท้ายของหัวหน้าภูมิธรรมก่อนที่สัญญาณจะสิ้นสุดลง
จริงๆด้วยอะ
พวกเราทุกคนมีโอกาสรอดตายแล้ว ครับผมเอง
ก็ครั้งก่อนที่หัวหน้าภูมิธรรมมาช่วยพวกเราไว้ที่ถูกจับไง
ใช่ใช่
มีเบอร์แล้วยังไงต่อ นี่โรสงงใหญ่แล้วนะเนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยนะ ผมก็จะเอาเบอร์ของหัวหน้าภูมิธรรมเนี่ยกรอกเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ เพื่อตามหาจุดสุดท้ายของสัญญาณโทรศัพท์ก่อนที่จะสิ้นสุดลง หลังจากที่เราได้พิกัดสุดท้ายของโทรศัพท์หัวหน้าภูมิธรรมแล้ว ผมจะโทรหาพานโลด
อ้าวแล้วแซมมีเบอร์พานโรดเหรอ
อ้าวผมมีครับผมขอเบอร์พานโรจน์ไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วที่เขามาช่วยพวกเราที่หมู่บ้านชนเผ่าตะแลงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว จากนั้นเราก็จะโทรหาพานโรดซึ่งชำนาญพื้นที่ให้ตามหาดรสุนี คุณพีรพันธ์ แล้วก็หัวหน้าป่าไม้ภูมิธรรม
เก่งมากครับพวกเรา ทั้งเก่งทั้งฉลาดผมภูมิใจในตัวพวกคุณจริงๆ